ต้อนรับบรรยากาศก่อนฉายเดือนหน้า ใกล้ฉายเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับอนิเมะ SPY×FAMILY ช่วงที่ 2 ซึ่งการโปรโมทก็จัดเต็มด้วยเช่นกัน ล่าสุดป้ายบิลบอร์ดแบบ 3D ที่คลาสชินจูคุวิชั่น ชินจูคุอาลเทอร์วิชั่น และนูโนดีเอสชินจูคุวิชั่น ได้มี Anya ไปปรากฏตัวพร้อมฉาย footage บางส่วนของอนิเมะด้วย โดยโฆษณาตัวนี้จะฉายไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคม สำหรับอนิเมะ SPY×FAMILY ช่วงที่ 2 มีกำหนดฉายวันที่ 1 ตุลาคมนี้ อย่าลืมไปชั่วโมงกันนะครับผม
手前で。